สำหรับท่านที่มีภาวะเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเรานั้นมีความจำเป็นต้องผ่าตัดหรือไม่ และต้องทำอย่างไร เพื่อที่ทำให้ได้กลับมาออกกำลังกายได้เหมือนเดิม ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาคลายข้อสงสัยเหล่านี้ครับ เรามาฟังกันเลยครับ คลินิกลดปวดกระดูกและข้อโดยหมอภูมิครับ
ในภาวะเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับทางนี้อาจจะขึ้นอยู่กับ การใช้งานแล้วก็ความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเอ็นไขว้หน้ามักจะเป็นเอ็นที่ขาดได้บ่อยในกลุ่มคนไข้นักกีฬานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการที่ลงจังหวะผิดท่าหรือว่าใช้ขาซ้ายยันหลักไว้แล้วผิดนะครับ เกิดได้ยินเสียงป๊อกขึ้นมาแล้วเกิดการขาด แต่คำว่าเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ยครับไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับ อาจจะเกิดจากภาวะเข่าเสื่อมได้ เสื่อมไปเรื่อยๆจนเอ็นไขว้หน้าเราขาดได้ ทั้งนี้เราต้องแยกแยะก่อนนะครับว่าในเอ็นไขว้หน้านั้นน่ะขาดที่เกิดจากภาวะเสื่อม หรือเกิดจากภาวะของการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุนะครับ ส่วนการพิจารณาว่าการผ่าตัดซ่อมเอ็นไขว้หน้า หรือว่าการเปลี่ยนเอ็นไขว้หน้าเนี่ยจำเป็นในรายไหนเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอย่างในอุบัติเหตุหรือการเล่นกีฬาเนี่ย มักจะเกิดจากอุบัติเหตุที่เรียกว่า non contact pivot injury ก็คือไม่ได้กระแทกแต่มีการหมุนนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการฉีกขาดของตัวเอ็นไขว้หน้า ซึ่งมักจะเกิดในกีฬาอย่างเช่นฟุตบอล บาสเกตบอล หรือในกลุ่มของ สกีอะไรต่างๆนะครับตะกร้อในเมืองไทยนี่ก็เจอได้บ่อยนะครับ แต่สำหรับภาวะการเสื่อมเนี่ยก็คือเข่าเราเสื่อมเรื่อยๆ มันก็กินไปเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดภาวะ เอ็นไขว้หน้าเราเปื่อย แล้วเกิดการ translation หรือเกิดการขาด ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในกลุ่มของอุบัติเหตุ หรือว่าในการเล่นกีฬาเนี่ยมักจะคู่กับหมอนรองกระดูกฉีกขาดด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เขาศึกษาหรือว่าในการศึกษากันมาเนี่ย ในกลุ่มของเอ็นไขว้หน้าขาดมักจะคู่กับหมอนรองกระดูกด้านข้างนอกนะครับ หรือว่า lateral meniscus ขาดที่ 54% นะครับ แต่ในรายที่เป็นนานๆแล้วไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยมักจะเกิดกับหมอนรองกระดูกด้านในฉีกขาดแทนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ภาวะว่าเป็นมานานแล้วหรือยังหรือว่าเพิ่งมาเป็นนะครับ เพราะว่าในส่วนใหญ่หลังจากที่เราเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดแล้วเนี่ย ร่วมกับหมอนรองกระดูกฉีกเนี่ยการพักหรือว่าการนอนเวทหรือว่าการลงน้ำหนักได้ไม่เต็ม หรือว่าการต้องพักฟื้นเนี่ยอาการปวดเข่าที่เหยียดได้ไม่สุดเนี่ยเป็นระดับหลายอาทิตย์ หรือว่าระดับหลักเดือนได้นะครับ ถ้าเราป้องกันหรือฟิตเนสหรือการกายภาพไม่ดีอาจจะทำให้เกิดภาวะปวดเข่าเรื้อรัง หรือว่าการใช้อุปกรณ์ support ได้ไม่ถูก หรือว่าเราไปลงน้ำหนักก่อนกำหนดเนี่ย อาจจะทำให้เกิดภาวะเจ็บปวดเรื้อรัง หรือว่าการงอเหยียดได้ไม่เต็มประสิทธิภาพได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้ข้อมูลพื้นฐานนะครับในกลุ่มของ เอ็นไขว้หน้าเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่2เส้นนะครับ เป็นเส้น เล็กคู่ประกบกันนะครับ ก็เป็น ความยาวโดยรวมประมาณสัก 32 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความกว้างประมาณ 7-12 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งในเอ็นไขว้หน้าจะมีเส้นเลือดไปเลี้ยงที่ชื่อ middle geniculate artery เนี่ย ทำให้เกิดเมื่อมีเวลาเราเกิดการฉีกขาดทำให้เข่าเราบวม แล้วก็มีเลือดภายในเข่าได้ทำให้เราปวดได้นะครับสำหรับในกลุ่มการรักษานะครับ ก็จะกล่าวในกลุ่มของแค่ในเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมในกลุ่มของเพราะว่าในบางรายอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะมีรวมคู่กับ เอ็นไขว้หลังฉีกขาดด้วย หรือว่าเอ็นข้างเข่าฉีกขาดด้วย หรือมีกระดูกร้าวด้วยอันนี้ไม่นับนะครับ อาจจะนับรวมแค่ว่าเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดอย่างเดียวนะครับ ในกลุ่มของเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มที่เกิดจากอุบัติเหตุ จากการเล่นกีฬา หรืออีกกลุ่มหนึ่งคือเกิดจากภาวะเสื่อม ในกลุ่มของภาวะเสื่อมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ ก็คือประมาณสัก 60 ปีขึ้นไป 70 ปีขึ้นไป อาจจะไม่รู้สึกตัวซะด้วยซ้ำว่า เอ็นไขว้หน้าของเราฉีกขาดจะรู้สึกหลวมๆนิดๆหรือเดินเบรกไม่ได้ ในกลุ่มนี้ถ้า การใช้งานไม่ได้หนักมากนะครับ หรือว่าเราแค่ในการใช้การเดินเล่นกีฬาแบบลักษณะของในกลุ่มของ เน้นแนวราบนะครับ ไม่มีการบิดหมุนบ่อย ถ้าผู้สูงอายุอาจจะเป็นเดินหรือวิ่งไม่เร็วมากนะครับลำไทเก๊กต่างๆอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีอาการปวดอะไรมากก็แนะนำไม่ได้ซ่อมนะครับ หรือว่าการใช้งานไม่ได้เยอะเนี่ยเราสามารถรักษาแบบไม่ผ่าตัดได้ หรือว่าการทำกายภาพหรือการฟื้นฟูได้นะครับ ร่วมกับตอนที่ การออกกำลังกายหรือว่าการใช้ การออกกำลังกายที่หนักขึ้น หรือว่าออกกำลังกายอยู่ตีกอล์ฟอะไรเงี้ยที่มีการไพวอตบ้างนะครับ ก็อาจจะใช้ในกลุ่มของที่รัดเข่าที่เหมาะสมกับในกลุ่มของการเล่นกีฬาต่างๆนะครับอย่างเช่นในกลุ่มของ กีฬาที่มีการหมุนบ้างในผู้สูงอายุอาจจะเป็นในกลุ่มของ กอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นที่รัดเข่าแบบ ป้องกันการหมุนได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นในกลุ่มของเพื่อป้องกันการบาดเจ็บในกลุ่มของผู้สูงอายุเช่นฟุตบอล หรือว่าในกลุ่มของเล่นตะกร้อแต่ไม่ใช่ตัวตบเนี่ยเราอาจจะใช้ที่รัดเข่าที่เป็นตัว spider lock อีกทีหนึ่งอันนี้อยู่ที่ว่าการใช้งานนะครับ ส่วนในกลุ่มของผู้อายุไม่เยอะนะครับ แล้วก็เป็นอาจจะเป็นในกลุ่มของเกิดการบาดเจ็บของการเล่นกีฬา ในกลุ่มของนักกีฬาแล้วโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นในตามภาพข่าวเนี่ยนักกีฬาอาชีพโดยส่วนใหญ่ก็ต้องมีการผ่าตัดซ่อมเอ็นไขว้หน้านะครับ เพราะว่าในกลุ่มของเอ็นไขว้หน้าน่ะจะมีความสำคัญในกลุ่มของการบิดหมุนนะครับทำให้ความสามารถในการบิดหมุนได้ เช่น เรามีการบิดเข่าหมุนเข่าหรือที่เขาเรียกว่า pivot activity นะครับคือมีการหมุนได้ หรือในการ cutting ก็คือมีการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วเนี่ยในกลุ่มนักกีฬาต้องมีความ ต้องใช้ในกลุ่มนี้เพราะว่ามันเป็นอาชีพ ก็แนะนำโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะต้องซ่อมในกลุ่มของเอ็นไขว้หน้านะครับเพื่อ 1 กลับมาลงสนามได้เร็วและ 2 คือ performance ในการเล่นกีฬาในกลุ่มของ pivot หรือ cutting เนี่ย การเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว การหมุนเนี่ยจะได้ประกอบอาชีพได้แล้วก็มี performance ที่สูงนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มในนักกีฬาสมัครเล่นนะครับ หรือว่าในกลุ่ม เล่นเพื่อออกกำลังกายหรือได้รับการบาดเจ็บเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้ากีฬาที่เราเล่นเนี่ยเป็นกีฬาที่เราจำเป็นต้องเล่นแล้วก็เป็นความสุขแล้วก็ต้องใช้เยอะและในกลุ่มกีฬานั้นเนี่ยจะเป็นในกลุ่มที่มีการ pivoting เช่นคือมีการหมุนอย่างเช่นฟุตบอล บาสเกตบอลคือต้องเล่นประจำเนี่ยหรือในกลุ่มของตะกร้อเนี่ยก็อาจจะแนะนำในกลุ่มของการซ่อม ก็จะทำให้performance เนี่ยสูงและดีกว่านะครับ หรือในกลุ่มของกีฬาที่มีการ cutting คำว่า cutting ในที่นี้คือการเปลี่ยนมุมอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือกระโดดปุ๊บเปลี่ยนทิศทางหรือว่าวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางเลยอย่างเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลอเมริกันฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกลุ่มนี้เอ็นไขว้หน้ามันทำให้เกิด performance เนี่ยถ้าเราต้องการ performance ที่สูงอยู่อาจจะในกลุ่มนี้อาจจะพิจารณาในเรื่องของการผ่าตัดนะครับ แต่ว่าในกลุ่มของ low demand คืออย่างเช่นในกลุ่มของคน เริ่มสูงอายุแล้วนะครับ การเล่นคือเพื่อออกกำลังกาย หรือในกลุ่มของผู้ไม่สูงอายุเนี่ยเล่นเพื่อออกกำลังกาย แล้วก็ลักษณะกีฬาที่เล่นจะเป็นในกลุ่มของ เป็นแนวราบเช่นวิ่ง หรือเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ายน้ำนี้ไม่มีปัญหาครับเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ การกายภาพช่วย ส่วนในกีฬาออกกำลังกาย เช่น วิ่งต่างๆ หรือกีฬาบางอย่างที่มีการหมุนบ้างหรือ cutting บ้างเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มอุปกรณ์ใช้ในกลุ่มของ spider ของตัว ที่รัดเข่าแบบ spider ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดในวิ่งธรรมดาเราอยู่ที่ว่าเราจะใช้ขนาดไหน อาจจะเป็นตัวที่รัดเข่าแบบสปริงข้าง หรือใช้ spider อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะป้องกันระดับไหนนะครับ แต่ในรายที่ต้องผ่าตัดเนี่ยก็แนะนำใช้ในกลุ่มของ knee slab หลังผ่าตัดนะครับ เพื่อจะได้ล็อกองศาได้ แล้วก็มีการลงน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนในกลุ่มของเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเฉียบพลันเนี่ย อาจจะมีอาการปวดเข่าบวมอยู่ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะใช้ตัวของตัว knee slab ในช่วงแรกได้หรือในกลุ่มของ Jones bandage อันนี้ก็อยู่ที่ภาวะที่เป็นนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะครับว่าการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเนี่ย ในนักกีฬาเนี่ยถ้าต้องการ full performance ก็แนะนำเป็นกลุ่มของ การผ่าตัดเพื่อลงแข่งขันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนในกลุ่ม low demand ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็พิจารณาตามบุคคลว่าในกลุ่มเราใช้ขนาดไหน ข้อดีข้อเสียของการ ผ่าตัดแบบส่องกล้องเนี่ยเราต้องพักฟื้นเท่าไหร่ ส่วนการ low demand นี้ก็คือแล้วแต่บุคคลนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันนี้ก็อยู่ที่ภาวะหรือช่วงที่ใช้อย่างเช่นในกลุ่ม knee slab อาจจะใช้หลังผ่าตัด หรือใช้ในกลุ่มของตัวเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดเฉียบพลันณตอนแรกนะครับ ส่วนการเล่นกีฬาในระดับที่ป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยในกลุ่มเนี่ยอาจจะใช้เป็นที่รัดเข่าแบบมีสปริงข้าง หรือเป็นตัวแบบ spider ป้องกันการบาดเจ็บ และมีตัวมาเอ็นประคองด้านข้างนะครับ และด้านหน้าครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะเอ็นไขว้หน้าขาด สามารถลองใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพิจารณาได้นะครับ และส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรักษากับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ